ข่าวนี้นะครับอยู่ในฟุตบอลสามหกห้านะ ปารีสแซงต์แชร์แมงผมแยกให้ละ คือตอนนี้จะบอกว่าบาเยิร์นมิวนิกนะครับกลายเป็นคู่แข่งสำคัญมากสำหรับการคว้าตัวเวอร์จิลฟันไดค์ ในขณะเดียวกันนะครับเงินสำคัญมากเงินสำคัญมากนี่คือคำว่าเงินอยู่ในรายการเลย บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยนะครับได้เสนอเงินในการโน้มน้าวให้เวอร์จิลเนี่ยนะครับเซ็นสัญญากับเขาคือหลักร้อยล้านยูโรอยู่แล้วนี่คือเงินเซ็นฟรีฟันไดนะ หากเทียบกับพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับฟันไดเนี่ยแรงกดดันเนี่ยสบายเลยสำหรับบุนเดสลีกาเพราะบุนเดสลีกาไม่ได้เข้มข้นเหมือนกับพรีเมียร์ลีก นั่นก็หมายความว่านะครับถ้าฟันไดไม่เสียเวลากับลิเวอร์พูลนะเขาเซ็นกับบาเยิร์นมิวนิกได้เลยเพราะบาเยิร์นมิวนิกต้องการเซ็นสัญญากับเวอร์จิลอยู่แล้ว ทีนี้มาฟังบทความที่สองจากปารีทอล์ก ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับได้เสนอเงินสูงถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับให้กับฟันไดด้วยความเคารพด้วยนะ คือตอนนี้นะครับสื่ออย่างแอนฟิวอชก็บอก